แม่รูนี้น่าโดนจริงๆ ปังเนี่ยแหละ อุ้ยนั่น โดน ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กไม่โตไม่โต ไม่โตไม่โต ไซโลกว่า ไม้เดียวเองเกิดใกล้ๆ เตะเตะ เตะแก้คันครับผมโอ้โห กัดคิดว่าใหญ่ ไม่คิดว่าใหญ่หรอกกัดคิดว่าตัวน้อยเลย ไซโลนะ เต็มจะงอยเลย โอ้โหแรงมันยังดีอ่ะ ดีนะเปิดกล้องว่าจะปิดกล้องอยู่แล้วจะกลับบ้านอยู่แล้วอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรของเขา อืม มาแม่ มาง่ายๆเนี่ยครับไซส์ประมาณโลครับซัดเตะแก้คันเข้าไป หนึ่งแต้ม เดี๋ยวครับผม มาแล้วจะมืดอยู่แล้ว โอเคฝากไว้ด้วยครับเตะแก้คันครับหมายก็ชะโดนะมาเล่นชะโดตอนเย็นมากัดเอาตรงด้านหน้าเนี่ยสุดยอดครับผม เตะ